Skim coat จะทำเป็นการลงผิวบางเพื่อที่จะให้ผนังเรียบ ในส่วนที่ยังไม่ skim coat จะอยู่ในส่วนนี้นะครับ ในส่วนนี้ก็คือยังไม่ได้ skim coat สังเกตนะครับ ผนังจะเป็นเม็ดทรายนะครับ จะเป็นเม็ดทราย แล้วก็ในส่วนนี้ที่ไม่ได้ skim coat เนื่องจากเดี๋ยวเราทำการปูกระเบื้องผนังชนฝ้าเพดานเลยนะครับ ก็คือปูเสมอเคาน์เตอร์ครัวเมทัลชีทด้านบนก็จะเป็นฉนวน PU โฟมนะครับ เวลาฝนตกเนี่ยเสียงก็จะดังประมาณนี้เลยนะคุณผู้ชมนะ ในส่วนของห้องนี้นะครับก็ต้องบอกว่าอเนกประสงค์จริงๆนะครับ มีห้องน้ำในตัว แล้วก็ต้องบอกว่าสามารถเดินออกไปด้านหน้าได้นะครับ เดี๋ยวเราจะทำพื้นไม้เทียม แล้วก็มีแผ่นโพลีตรงนี้นะครับมองออกไปก็จะเป็นสีเขียวเลย สวัสดีครับ ผมโบ๊ทสาโรจน์ ส.แสงทองการช่างครับ วันนี้อยู่ที่หมู่บ้านศุภาลัยวิวรังสิตคลอง2หลังนี้เลย ตอนนี้ฝนตกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในก่อนนะครับ ว่าหน้างานของเราเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ตามมาครับ ต้องบอกนะครับว่าหน้าฝนหน้าร้อนหน้าอะไรก็แล้ว แต่พร้อมลุยเสมอนะครับ ถ้าหน้าร้อนต้องบอกว่าเสื้อนี่บางทีเปียกโชกเลยนะครับจักแร้ขอโทษนะครับรักแร้รักแร้เปียกเลยนะครับ ถ้าเป็นหน้าร้อนแต่ถ้าเป็นหน้าฝนก็อย่างนี้แหละครับ มาถ่ายคลิปแล้วก็มาหน้างานสดๆเลย หน้างานจริง ๆ เลย ตรงนี้เนี่ยเป็นหน้างานที่เราไม่ได้เตรียมกับช่างเลยนะครับ ก็คือเรามา audit เรามาตรวจงานช่างด้วยนะครับ หลังนี้นะครับเป็นการต่อเติมนะครับ หลังบ้านแล้วก็ข้างตัวบ้าน พอผมพูดแบบนี้อาจจะดูแบบน้อยใช่ไหมแต่ต้องบอกให้เลยว่าเยอะมากนะครับ หลังนี้ต่อเติมหลังบ้านข้างตัวบ้าน ลงเสาเข็มไมโครไพล์ ไอ18 ทั้งหมด 16 ต้นด้วยกันนะครับ 16 ต้นตรงนี้ต้องบอกให้เลยว่ารับน้ำหนักโครงสร้างเนี่ยทั้งห้องครัวหลังบ้าน ห้องนอนผู้สูงอายุ มีห้องน้ำในตัว บวกกับ terrace ไม้เทียม โอ้โห มันใหญ่จริงๆนะครับ ใหญ่ขนาดไหนต้องบอกว่าเกือบเกือบรอบบ้านเลยก็ได้นะครับ หลังบ้านนะครับเป็นงานต่อเติมห้องครัว ตอนนี้ถึงไหนแล้วตามมาดูครับ ตอนนี้นะครับผมก็มาหลังบ้านในส่วนของโซนซักล้างนะคุณผู้ชม หลังนี้นะครับ หลังบ้านตรงนี้จะเป็นห้องครัวยาวไปเลยแต่ห้องครัวตรงนี้ อีกฝั่งหนึ่งไม่ได้ทะลุนะครับทำเป็นทางตันเนื่องจากอีกฝั่งหนึ่งทำเป็นห้องน้ำนะ ตรงนี้นะครับเป็นในส่วนของโซนซักล้าง ซึ่งจะมีความกว้างนะครับ ตั้งแต่ตัวบ้านจนถึงรั้วเนี่ยประมาณ 2 เมตรถึง 3 เมตร โดยประมาณนะครับ ในส่วนนี้เดี๋ยวช่างเขากำลังดูเรื่องของการติดตั้งระแนงโป่งนะ แล้วก็ในส่วนนี้จะติดตั้งระแนงโป่ง เพื่อที่จะพรางสายตาแล้วก็เพิ่มความเป็นส่วนตัวนะครับ ในส่วนของรางน้ำเป็นรางน้ำสแตนเลสอยู่ด้านหลังเดี๋ยวพามาดูใกล้ๆตามมาครับ ในส่วนนี้นะครับจะเป็นรางน้ำนะครับ ซึ่งเราใช้รางน้ำสแตนเลสหน้า 8 นิ้วคุณผู้ชมนะครับ อันนี้เป็นรางน้ำไซส์พิเศษไซส์ใหญ่เลย หน้า 8 นิ้วก็ประมาณ 20 เซนนะฮะตรงนี้เต็มเลยแล้วก็เป็นหลังคาที่เป็นสไตล์โมเดิร์นซ่อนรางน้ำด้วยนะครับ ก็คือตีกรอบเหล็กล้อมรอบเลย ตรงนี้ท่านเจ้าของบ้านก็บอกว่าจัดหนักจัดเต็มอยากให้สวย อยากให้แจ่มๆไปเลยนะครับ ก็ใช้รางน้ำแบบนี้เลยนะครับ ไม่ต้องกลัวน้ำล้นราง แล้วก็รูระบายน้ำหลังบ้านมีทั้งหมด 4 จุดนะครับ ใช้เป็นแบบพิเศษเลยนะครับ ท่อ PVC ก็เป็น PVC อย่างดีสำหรับการติดตั้งนะ ซึ่งในส่วนนี้เดี๋ยวจะพาไปดูหลังบ้านว่ารางน้ำยาวขนาดไหนตามมาครับ ตอนนี้นะครับผมก็อยู่บริเวณผนังของตัวบ้านที่เราก่อใหม่แล้วก็ด้านหลังของผมตรงนี้จะเป็นผนังของรั้วโครงการนะครับหรือรั้วบ้านนะซึ่งด้านบนตรงนี้นะครับจะเป็นรางน้ำสแตนเลสขนาด 8 นิ้วตั้งแต่ ตรงนี้นะครับตั้งแต่ข้างหลังตากล้องอีกนะครับยาวไปถึงนู่นเลยคุณผู้ชมนะครับซึ่งรูระบายน้ำมีทั้งหมด 4 จุดนะฮะแล้วก็ต้องบอกว่าผนังตรงนี้นะครับที่เราทำการก่อใหม่เนี่ยเว้นจากรั้วโครงการ 50 เซนติเมตรตามกฎหมายนะครับในส่วนนี้ไม่ต้องกลัวว่าจะผิดกฎหรือไม่ต้องกลัวว่าเพื่อนบ้านจะร้องเรียนแต่อย่างใดนะในส่วนนี้แล้วก็ด้านหลังตรงนี้นะครับเป็นพื้นที่นะครับเดี๋ยวเราจะปูกระเบื้องให้ท่านเจ้าของบ้านด้วยนะครับสามารถเดินได้ด้วยนะครับเดินรอบอ้อมไปฝั่งนู้นได้เลยเช่นเดียวกันนะครับผนังตรงนี้เดี๋ยวเราทาสีเป็นสีเดียวกับตัวบ้านของคุณลูกค้าให้เลยนะครับเดี๋ยวเราสั่งสีพิเศษมาให้ตรงนี้ไม่ต้องห่วงนะครับคุณลูกค้าได้ของอย่างดีอย่างแน่นอนนะครับต่อไปเดี๋ยวจะพาไปดูในตัวบ้านนะครับตามมาครับ ตอนนี้นะครับผมก็มาอยู่บริเวณในส่วนของห้องครัวนะต้องบอกว่าตรงนี้เป็นทางเข้าของห้องครัวนะครับซึ่งเราทำการ จับเฟียมนะครับแล้วก็ขึ้นเป็นโครงเหล็กตรงนี้เราตั้งเสาเหล็กแยกกับตัวบ้านเลยอันนี้คือตัวบ้านนะครับตัวบ้านตรงนี้เป็นเหล็กกล่องนะครับแยกกันเลยนะตรงนี้ก็จะมีจอยอยู่เห็นไหมฮะนิดนึงนะตรงนี้เราตั้งเสาแยกเลยตรงนี้เราจะมีประตูกระจกสไลด์นะครับเพิ่มเติมให้นะครับมีมุ้งลวดให้ด้วยนะเป็นสไลด์สลับด้วยด้านในตรงนี้นะครับเราทำพื้นที่ต่างระดับจากด้านนอกนะครับตรงนี้ถ้าปูกระเบื้องแล้วเนี่ยมันจะต่างกันสูงกว่านี้อีกนะตรงนี้จะปูกระเบื้อง top ขึ้นมาอีกโดยประมาณนะครับ7 ถึง 10 เซนนะครับความต่างระดับเพราะว่าเวลาฝนตกด้านนอกน้ำจะได้ไม่ต้องล้นเข้ามาในห้องครัวนะครับด้านในห้องครัวนะครับตรงนี้จะเป็นพื้นที่ทางเดินยาวไปเลย space ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ว่างนะครับสามารถวางตู้เย็นวางเครื่องซักผ้าได้เลยตรงนี้เป็น service ได้เลย ท่านเจ้าของบ้านสามารถเปิดประตูจากตัวบ้านนะครับมาถึงห้องครัวได้เลยโดยตรงนะครับแล้วผนังตรงนี้นะครับเราทำการ skim coat เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ skim coat โดยการทำให้ผนังเรียบนะครับต้องบอกว่าบางคนไม่รู้จักคำว่า skim coat skim coat จะทำเป็นการลงผิวบางเพื่อที่จะให้ผนังเรียบในส่วนที่ยังไม่ skim coat จะอยู่ในส่วนนี้นะครับในส่วนนี้ก็คือยังไม่ได้ skim coat สังเกตนะครับผนังจะเป็นเม็ดทรายนะครับจะเป็นเม็ดทรายแล้วก็ในส่วนนี้ที่ไม่ skim coat เนื่องจากเดี๋ยวเราทำการปูกระเบื้องผนังชนฝ้าเพดานเลยนะครับก็คือปูเสมอเคาน์เตอร์ครัวตรงนี้เป็นกระเบื้องผนังกันเลอะนะครับสามารถประกอบอาหารนะครับล้างจานนะครับป้องกันน้ำกระเด็นไปโดนผนังน้ำมันกระเด็นไปโดนผนังนะครับตรงนี้ก็เป็นกระเบื้องผนังกันเลอะแต่ส่วนที่ไม่มีกระเบื้องผนังตรงนี้เราทำการ skim coat ปรับผิวบางแล้วก็ทาด้วยสีเช็ดล้างนะครับตรงนี้นะครับคุณเจ้าของบ้านไม่ต้องห่วงเลยนะครับอยู่ไปหลายปีผนังก็ยังไม่เลอะเปื้อนนะครับสามารถเอาผ้าหมาดๆชุบน้ำเช็ดผนังได้เลยตรงนี้เป็นสีเช็ดล้างอย่างดี TOA Shield 1เลยนะครับในส่วนนี้เป็นเคาน์เตอร์ครัวรูปตัว L นะครับช่างเขากำลังเดินระบบไฟอยู่นะครับตรงนี้เป็นระบบไฟที่ ทางบริษัทนะครับเพิ่มนะครับเป็นตู้ circuit นะครับตู้ circuit ซึ่งเราจะต้องวางของห้องครัวแล้วก็วางในส่วนของห้องนอนผู้สูงอายุห้องน้ำแล้วก็ terrace นะถ้าใครต่อเติมอย่างนี้แนะนำให้เพิ่มตู้ circuit ไป1ตู้นะครับเพื่อที่จะเพิ่มในส่วนของการแยกไฟจากตัวบ้านออกมาตรงนี้นะครับในการแผงควบคุมเนี่ยมันก็จะแยกเป็นโซนๆไปตรงนี้ก็สะดวกสบายแล้วก็ง่ายด้วยนะครับในส่วนนี้นะครับเห็นสีเขียวๆไหมครับเขียวๆตรงนี้เป็นเลเซอร์นะครับเลเซอร์เราจะทำการตั้งนะครับเพื่อที่หาฉากหาระดับในการทำต่างๆไม่ว่าจะเป็นการเทพื้น นะครับหรือการขึ้นเคาน์เตอร์ครัว ถ้าคุณมีเลเซอร์อะไรก็ง่ายไปหมดนะครับ ตรงนี้จะได้ฉากหมดเลยนะ สังเกตนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดยึดนะครับ ของตัวเคาน์เตอร์ครัวกับผนังที่เราก่อใหม่ มุมสุดนู้นจะเป็นมุมฉากนะครับ มุมฉากเลย เป็นเส้นตัดกันเลยนะครับ ตรงนี้ และอย่างที่ผมเรียนได้ทราบนะครับว่าเมทัลชีทด้านบนก็จะเป็นฉนวน PU โฟมนะครับ เวลาฝนตกเนี่ยเสียงก็จะดังประมาณนี้เลยนะคุณผู้ชมนะ เสียงจะดังพอๆกับแผ่นไวนิลแต่จะเบากว่าเมทัลชีทที่ไม่ใส่ฉนวน และเมทัลชีทที่ใส่ฉนวน PE นะในส่วนนี้ต้องบอกว่ากันความร้อนได้ดีระดับหนึ่ง แล้วก็เรื่องของเสียงฝนตกเนี่ยจะดังไม่ค่อยมาก ถามว่าจะเบากว่านี้ได้ยังไง ตรงนี้เราขึ้นโครงซีไลน์ไว้แล้ว เดี๋ยวเราจะใส่ฝ้าฉาบเรียบ เมื่อเราใส่ฝ้าฉาบเรียบแล้วตรงนี้ต้องบอกให้เลยว่าแทบไม่ได้ยินเสียงฝนอย่างแน่นอนนะคุณผู้ชมนะ โอเค ต่อมาคุณผู้ชม ช่องเล็กตรงนี้คงอยากรู้แล้วคือช่องอะไร ข้างในนี่มืดมากๆนะครับ เนื่องจากเรายังไม่ได้ติดระบบไฟฟ้านะ ห้องนี้จะเป็นห้องน้ำนะคุณผู้ชม ซึ่งอย่างที่ผมเรียนให้ทราบนะครับเข้ามาครับ ตรงนี้จะมืดนิดนึงนะ ในส่วนของตรงนี้เราทำการวางระบบพวกถังแซดไว้ใต้พื้นแล้วนะครับ เราฝากท่อของทั้งหมดไว้แล้วนะครับ ตรงนี้เนาะจะมีทั้งในส่วนของชักโครกนะครับชักโครกจะมีส่วนของฝักบัวเอาไว้อาบน้ำนะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของเคาน์เตอร์ที่จะเอาไว้ล้างมือล้างหน้านะครับ เดี๋ยวรอเสร็จแล้วเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับ ซึ่งห้องน้ำข้างหลังผมนะครับ จะเป็นห้องน้ำขนาดประมาณ1.50 เมตรโดยความลึกนะครับ และความยาวประมาณ 4 เมตรเลยคุณผู้ชม ซึ่งขนานกับห้องนอนห้องนี้ไปเลยนะครับ ในส่วนของห้องนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าอเนกประสงค์จริงนะครับ มีห้องน้ำในตัว แล้วก็ต้องบอกว่าสามารถเดินออกไปด้านหน้าได้นะครับ เดี๋ยวเราจะทำพื้นไม้เทียม แล้วก็มีแผ่นโพลีตรงนี้นะครับ มองออกไปก็จะเป็นสีเขียวเลย บางคนบอกว่าแบบนี้ผิดกฎหมายไหมมีช่องเปิดนะครับ ต่อเติมมีช่องเปิด ในส่วนนี้ไม่ผิดกฎหมายแต่อย่างใดสามารถต่อเติมได้เนื่องจากนะครับห่างจากรั้วเกิน 2 เมตรนะครับ จากนี้ถึงนู่นเกิน 2 เมตร ตรงนี้ทำช่องเปิดยังไงก็ได้ ไม่ผิดอย่างแน่นอนนะคุณผู้ชมนะ โอเค ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับอยากอธิบายว่าในส่วนของการทำงานทั้งหมดเนี่ย on บนเสาเข็มไมโครไพล์ i18 จำนวนทั้งหมด 17 ต้น รวมถังแซดด้วย 1 ต้นเป็น 17 ต้นนะครับ ซึ่งถังแซดจะต้องลงเสาเข็ม 1 ต้น เพื่อรับถังถังหนึ่งโดยเฉพาะเลยนะครับ ในส่วนนี้มาตรฐานอย่างแน่นอน รับประกัน 1 ปีเต็มนะครับ ในส่วนของรับประกันงาน สังเกตว่าฝนตกดูได้เลยนะครับ ยังไม่มีน้ำรั่วเลยคุณผู้ชม ยังไม่มีน้ำรั่วไม่มีอะไรเลย ดังนั้นเนี่ยตรงนี้เราทดสอบน้ำรั่วตั้งแต่ในส่วนของการทดสอบงานหลังคาก่อนที่จะปูกระเบื้องด้วยซ้ำนะ ดังนั้นคุณลูกค้าเนี่ยที่ต่อเติมหน้าฝนคุณลูกค้าสามารถสังเกตได้เลย ถ้าพายุมาสัก4 4 5 รอบเนี่ยไม่มีน้ำรั่วเนี่ยตอนฝนตกเนี่ยก็สบายใจหายห่วงได้นะครับ และเมื่อส่งมอบงานไปเสร็จแล้วนะครับ เรารับประกันอีก 1 ปีเต็มๆให้กับคุณลูกค้าเช่นเดียวกันนะครับโอเค ทั้งหมดนี้ก็ขอขอบคุณมากๆจริงสำหรับท่านเจ้าของบ้านหลังนี้นะครับ แล้วก็งานต่อเติมทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับ และที่ขาดไม่ได้เลยในการเก็บงานให้กับคุณลูกค้านะครับ เรายังแถมทาสีผนังฝั่งนี้ให้คุณลูกค้าด้วยนะครับ ผนังฝั่งตัวบ้านนะ เดี๋ยวเราทาให้ รีโนเวทเปลี่ยนโฉมใหม่หมดเลยนะครับ สวยงามอย่างแน่นอนนะคุณผู้ชม ก็ สนใจนะครับ add ไลน์ได้เลย ID ไลน์อยู่ด้านล่างหรือโทรมาที่เบอร์ 088 104 888 นะครับ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากๆอย่าลืมติดตาม หลังนี้ตอนจบกันนะครับว่าเป็นยังไงอีกแค่ประมาณเดือนกว่าๆก็จบแล้วนะครับ อันนี้เสร็จก่อนสัญญาด้วย ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ไปก่อนครับ สวัสดีครับ